อธิบายเรื่องอินทรีย์วัตถุนะครับ เราไม่ได้เรียกว่าปุ๋ยเรียกว่าอินทรีย์วัตถุคำว่าอินทรีย์วัตถุนั้นเราต้องเข้าใจว่า เราจะปรับสภาพอินทรีย์วัตถุนั้นให้สอดคล้องหรือว่าเป็นความต้องการของต้นไม้ได้อย่างไร สูตรของผมเราจะต้องศึกษาก่อนว่าไม่ว่าจะ อินทรีย์วัตถุหรือว่าปุ๋ยมาจากโรงงาน เสร็จแล้วเราก็จะต้องมาดูว่ามันมีสารอาหารอะไรมากน้อย มันมีอินทรีย์วัตถุอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นหินภูเขาไฟมี เปลือกยูคา มีขี้เถ้าแกบ มีขี้เค้กอะไรหลาย ๆ อย่าง ถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราไปปลูกต้นไม้ดูนะครับ ไปปลูกต้นไม้ดูว่าต้นไม้เนี่ยมันงามไหมมันเจริญเติบโตได้ดีไหม แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ยอมโตมันเหมือนกับมันต้นเหลืองๆแล้วแคะแกนให้เราวิเคราะห์เลยว่าแสดงว่าปุ๋ยอันนั้นน่ะจะมีธาตุฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมค่อนข้างสูงไนโตรเจนจะน้อย เราจะปรับสภาพอินทรีย์วัตถุนั้นให้สอดคล้องหรือว่าเป็นความต้องการของต้นไม้ได้อย่างไร เราก็เลยมาปรับคืออะไรครับ เราก็ใช้ปุ๋ยเหมือนเดิม แล้วเป็นการลดต้นทุนแต่เพิ่มผลผลิต เหตุผลก็คืออย่างเช่น ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นละอองข้าว ซึ่งละอองข้าวเนี่ย เราจะสังเกตดูว่า มันจะมี เรียกว่าลำละเอียดหรือฝุ่นละอองเนี่ยเยอะมาก ถ้าเกิดว่ากล้องจับชัดๆเนี่ยจะเห็นว่าที่มันเป็น ขาวๆมันไม่ได้ขาวจัด มันจะออกสี เทาๆก็ออกสีเทาๆออกสีเขียวก็สีเขียว อันนี้ถ้าเราโดนน้ำใหม่ๆปั๊บมันจะเป็นสีขาว เราเรียกว่าเชื้อจุลินทรีย์ หรือว่าขี้จุลินทรีย์ หรือเรียกรวมว่าฮิวมัส แต่ตอนนี้มันกลายเป็นเชื้อไตรโคเดอร์มาแล้ว เพราะเชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยรักษาโรคพืช เพราะฉะนั้นวิธีการทำของเราก็คือ ที่ผมทำอยู่ก็คือเอาปุ๋ยมาผสมกับละอองข้าว ผสมกันเสร็จแล้วก็ใช้น้ำจุลินทรีย์น้ำตาลโมลาดผสมน้ำแล้วก็ฉีดให้เปียก ให้ชื้น พอชื้นแล้วกรองแล้วก็หมักไว้ อัตราส่วนก็คือเราใช้1 ต่อ 1 เลย เพราะในละอองข้าวมีไนโตรเจนสูงมาก แล้วเป็นอินทรีย์วัตถุที่จุลินทรีย์ต้องการมาก ผักผลไม้ต้นไม้ของเราจะแตกใบอ่อนงามมากๆ ขนาดต้นกล้วยของเรานี่มันเบ่งจนกาบนี่อ้าออกแล้วก็ หน่อที่ขึ้นมานี่แทนที่จะเป็นหน่อกล้วยนี่มันบิดตัวเลยก็คือความงามมันสูง ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเอามาดูว่าในเมื่อเราเอาอินทรีย์วัตถุกับปุ๋ยผสมกันแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นฝุ่นอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเป็นฝุ่นนะครับ ตัวนี้ผสมแล้วครับ ทีนี้พอเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราต้องการให้มันเก็บความชื้น หรือว่าอุ้มน้ำได้ดีกว่า ผมก็จะมีกองอันนี้อีกกองหนึ่งเอาละอองข้าวที่เราเอาน้ำตาลโมลาดกับจุลินทรีย์ฉีดเข้าไว้
อันนี้ฉีดหมักเรียบร้อยแล้ว
ฉีดหมักเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็เอามากอง เสร็จแล้วเราก็เอามาผสมกับปุ๋ยตัวนั้นอีกทีหนึ่ง
อืม
เหตุผลก็คือเราต้องการอินทรีย์วัตถุให้เก็บความชื้นเพราะหน้านี้มันหน้าแล้ง
อืม
อันเนี้ยมันจะนุ่มนะครับ เราสังเกตดูนะครับ มันจะนุ่มแล้วก็มันจะมีเชื้อ เชื้อไตรโคเดอร์มานี่เห็นไหมครับ
อืม
เป็นเชื้อไตรโคเดอร์มาอันเนี้ยมันเป็นถามว่าเคล็ดลับไหมมันไม่เคล็ดลับหรอกแต่ว่าผมเคยทำผักอยู่สมัยลพบุรีอยู่ทำมา 4-5 ปีแล้วใช้น้ำในฟาร์มหมูซึ่งน้ำในฟาร์มหมูนั้นข้นมากจน กรมวิชาการบอกว่าคุณไม่ได้บำบัดน้ำอันตรายต่อพืชผมบอกผมปลูกพืชมา 5-6 ปีของผมไม่เคยเป็นโรคเชื้อราไม่เคยเป็นโรครากเน่าโคนเน่าเพราะเราใช้ตัวนี้ครับ จริงๆแล้วเชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยเวลาเราเป็นต้นไม้เป็นรากเน่าโคนเน่าเนี่ยควรจะต้องไปที่ศูนย์เพื่อไปขอเชื้อ
อืม อืม
ตัวนี้มาหรือว่าไปซื้อจากบริษัทเอามาเพื่อเอามาใช้จริงๆถ้าเกษตรกรเข้าใจเรื่องนี้แล้วเนี่ยไม่จำเป็นครับเมื่อเราหมักจุลินทรีย์หมักอินทรีย์วัตถุแล้วเนี่ยมันจะเกิดราขาวเมื่อเกิดราขาวแล้วราขาวจะเปลี่ยนพฤติกรรมกลายเป็นราเขียว อันนี้ถ้าเกิดเราใช้น้ำจุลินทรีย์ตามโมลาราดใหม่มันก็จะเกิดเป็นราขาวขึ้นมาอีกนะครับพอราขาวแล้วก็ราขาวแก่แล้วอะครับพอราขาวแก่ไปมันก็จะกลายเป็นราเขียวเรียกว่าเชื้อไตรโคเดอร์มา
อืม